ยุ้ยญาติเยอะงัดหลักฐานเด็ดเรื่องที่บอกไปยืมเงินแฟนคลับแล้วไม่คืน สามแสน บาท มันเกิดอะไรขึ้นยุ้ยญาติเยอะนี่เป็นศิลปินในดวงใจผมคนหนึ่งเหมือนกันนะมันเกิดอะไรขึ้นอยากรู้จริงๆ ไม่หนีไปไหนนะครับสำหรับยุ้ยญาติเยอะโพสต์คลิปเสียงผ่าน Facebook หลังถูกแฟนคลับเข้าแจ้งความยืมเงินแฟนคลับแล้วไม่คืนเมื่อสองอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยตนเนี่ยเป็นไข้หวัดใหญ่จึงเพิ่งออกมาชี้แจงอยากให้ฟังความสองด้านจากกรณีที่แฟนคลับเข้าแจ้งความที่สระบุรีนะครับว่ายืมเงินไปจำนวน สามแสน บาทโดยทยอยขอยืมตั้งแต่หลักร้อยไปถึงหลักหมื่นซึ่งแฟนคลับคนดังกล่าวรู้จักนักร้องคนนี้มาตั้งแต่ปีหกสองโดยรายละเอียดการยืมเงินเขาก็มีทักแชทไลน์คุยกันนะนะทำให้บรรดาคือ ยืมครั้งแรกขอยืม สี่พัน จากนั้นมันกลายเป็น สามแสน ได้ไงไม่รู้ทำให้บรรดาชาวเน็ตต่างเพ่งเล็งไปที่นักร้องลูกทุ่งยุ้ยญาติเยอะหลังจากแฟนคลับแจ้งความไปแล้วเมื่อเมื่อสองอาทิตย์ก่อนล่าสุดเนี่ยนะครับเดือนมีนาเนี่ยยุ้ยเนี่ยออกมาเปิดเผยเรื่องราวโดยเธอได้โพสต์คลิปความยาวหนึ่งนาทียี่สิบสองวิลงใน Facebook ซึ่งเป็นการสนทนากับเธอกับแฟนคลับว่ามันมีเนื้อหาอย่างไรบ้างคลิปเต็มนะสิบห้านาทีตัดมาเฉพาะช่วงเวลาที่นัดมาเจอสวัสดีกันจากเหตุการณ์ข่าวโดยเนื้อหาหลักๆเลยนะครับเธอก็จะบอกว่าเออมันมีงานมีการอะไรยังไงบ้างเลื่อนการถ่ายงานอะไรยังไงบ้างเสียงแหบยังไงบ้าง รายละเอียดยิบย่อยก็อยากให้ฟังทั้งสองด้านผิดก็ว่าไปตามผิดยุ้ยน้อมรับขอโทษและแก้ไข เรื่องมันมีที่มาที่ไปแต่เหตุผลยุ้ยต้องมีค่ะในส่วนการไกล่เกลี่ยก็ไกล่เกลี่ยตั้งแต่แรกแต่ดำเนินการไปโพสต์นี้สำหรับคนที่รักและศรัทธาสนับสนุนยุ้ยมาตั้งแต่เด็กๆที่เป็นห่วงให้สบายใจนะคะผู้ใหญ่ที่เมตตา take care ยุ้ยเสมอด้วยค่ะคนที่เกลียดยุ้ยไม่รักไม่รบกวนเวลานะคะขอบคุณมากค่ะหลังจากโพสต์นี้โพสต์ออกไปก็มีแฟนคลับมาให้กำลังใจยุ้ยญาติเยอะอย่างล้นหลามนะครับ โดยอย่างไรก็ตามนะครับ งานนี้ต้องติดตามกันต่อไปว่าสุดท้ายเรื่องราวมันจะจบลงยังไงนะครับเรื่อง เงินเงินทองทองกับแฟนคลับก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จอะไรยังไงบ้างบางครั้งแฟนคลับก็ให้เงินฟรีๆบางครั้งเนี่ยดาราศิลปินมาปรึกษาแบบรณรงค์ให้ทำคดีเงียบๆก็เยอะนะครับโดนแฟนคลับฟ้องเนี่ยนะฮะเรื่องการยืมเงินยืมทองกันเนี่ยนะครับแต่ของคุณยุ้ยเนี่ยไม่รู้ว่ามันมันจริงเท็จอะไรยังไง ก็รอฟังจากทั้งสองฝ่ายแล้วกันนะครับ
นี่นะครับของที่ระลึกทนายคู่ใจประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ปีหนึ่งจะทำมาครั้งหนึ่งนะครับ แปดสิบเก้า บาท ชิ้นละ แปดสิบเก้า บาทนะครับ ส่งฟรี ถ้าใครอยากได้นะครับ โทรมาที่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ ห้า สาม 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 เก้า สาม หรือทักมาที่เพจทนายคู่ใจ เพจทนายคู่ใจของแท้ต้องมีเครื่องหมายถูกด้วยนะครับ มิจฉาชีพเยอะครับช่วงนี้ นี่นะครับพวงกุญแจเรามีทั้งหมด สี่ แบบนะครับ ถ้าใครอยากได้ครบทั้ง สี่ แบบเลยเนี่ย สองร้อยสามสิบเก้า บาทครับ ส่งฟรีครับ ได้ทั้งครบเซตเลย ข้างหลังเป็นที่เปิดขวด เอาไว้เปิดขวดน้ำอัดลมได้ ข้างหน้าก็จะเป็นโลโก้เบอร์โทรสแกนนะฮะ มีอะไรก็คิดถึงหน้ารณรงค์ไว้ครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวให้ดูตามตามที่แอดมินขึ้นรูปเลยมันจะมีอยู่สี่สีสี่แบบนะครับ